โอเคขอบคุณมากค่ะ
อะไรเซ็นนี่ด้วยเหรอ
ค่ะ
เซ็นนี่นะ
วันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกแปด นะคะที่กาฬสินธุ์นะคะท่านใดว่างขอเชิญนะคะติดต่อที่แม่น้อยพจนาแม่แก้วนะคะแม่กิ่ง
อันนี้เหลือไหนวะ
วันที่สิบเอ็ดที่กาฬสินธุ์นะลูก
แก้ว แล้วก็
นั่ง
วันที่สิบเอ็ด
อ่าและแม่ออมรุ่งราตรีนะคะแล้วก็ วันที่สิบห้ามีนาคมนะคะวันที่สิบห้ามีนาคมที่
แม่น้อยเขาจะ จะ โคราช
โคราชด่านขุนทดค่ะ เหรอในเมืองเลยเหรอโอเคค่ะขอโทษค่ะ
อุ้ย
สิบห้ามีนานะคะ ที่โคราชใครว่างเชิญนะคะ แต่ที่แน่ๆระยะใกล้วันที่ยี่สิบสองธันวาคม ที่ เซ็นทรัลระยองหทัยรัตน์ งานนี้หทัยรัตน์นี่สงสัย
ใกล้เหรอระยอง
ไม่
ไม่ไม่แจงเขาอยู่สัตหีบไง
สงสัยเพราะว่าจะเดินทางวันที่เก้าค่ะ
ก็อยู่กับลูกสาว
จะเดินทางวันที่เก้าแล้วก็คงได้ไป ให้กำลังใจน้องอยู่ที่
เขียนให้แม่เป็นชื่อแม่ด้วย
ระยองค่ะ
ผู้บอกเลยนะนี่
แล้วก็ ยังมีงานใหญ่ขวางหน้านะคะวันประมาณเดือนพฤษภาคมเราจะฉลองครบรอบ เอฟ ซี อีสานครบสองปีค่ะ ครบสองปีค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการยังไม่กำหนดเดี๋ยวรอติดตามอยู่ที่
เวลาเขาแต่งกลอนเขา แล้วก็เราก็ไปลงในเพจเรา
ต้องลงไหมครับแม่
ไลน์กลุ่มค่ะว่าคณะกรรมการจะพิจารณาว่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
หน้าที่ ใด
อันเป็นหลวงพ่อแล้ว
นะคะตอนนี้
ฮะ
อันนี้ของใคร
ที่อยู่ใน
อันเป็นหลวงพ่อแล้ว
list นะคะก็คิดว่าจะเป็นร้อยเอ็ดหรือสารคาม
หลวงพ่อ
ยิ่งเจิมเงินยิ่งออก
หรือสกลนค ร
คนหนึ่ง
ไปเยี่ยมเมืองสกลในเด้อ
คนอื่นแบบว่าคนอื่นเจิมแล้วเงินจะเข้าไงเราเจิมแล้วเงินออก
ออกมาหาอันนะเจ๊
พูดจริง
ไปเที่ยวสกลนครนะคะสกลนครมีเที่ยวบินของสองบริษัทนะคะนกแอร์กับแอร์เอเชียบินวันละหกเที่ยวค่ะไปสามเที่ยวกลับสามเที่ยวค่ะ เดินทางสะดวกนะคะการเดินทางสะดวกนะคะ
แม่ติดเต็มห้องเลยลูก
ติดเต็มห้องเลยเหรอแม่
เต็มห้องเลยลูก ลูกชายแม่เองยังไม่ติดเลย
เต็มห้องเลยใช่ไหม
ติดลูกติดเต็มเลยเดี๋ยวแม่จะถ่ายส่งให้ดู
ตายเลย กันผีเนาะกันผี
เห็นไหม กันผี
ไหมดาวไปขายหรือเปล่า
ฮะ
คือเอาไปขายไหม
ไม่ได้ไปขายขายไม่ได้ลิขสิทธิ์ต้องจับ
เขาไปแปะที่ห้องกันกันผี
แม่ที่ห้องเต็มเลยเดี๋ยวถ่ายลงกลุ่มให้ดู
ผีไม่หลอกผมเนาะ
ฮะ
มาเล็ก
หนูจะป้องกันผีให้แม่
ใช
ๆเล็กๆฉบับกระเป๋า
่
ใช่
สวยๆสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โทรมา
ไม่สวยนะ
ๆแม่ชอบสวย
ไม่ชอบสวยเหรอ
แม่ไหมดาวได้แล้วออกมาข้างนอกค่ะ
เพราะแม่สวยไงคะ
ให้คนอื่นเข้ามั่ง
เอาแม่สวยเนาะ
จ้า
เอาเป็น inbox หรือเอาเป็นแบบ
อ่าใครได้ลายเซ็นแล้วอ่าขยับให้คนที่ยังไม่ได้เข้าไปนะคะ
ได้วิดีโอ
บ้านเฮาหรือว่าอังกันนะ มันอั่งกันเข้าใจไหมคะมันอั่งกัน
มันแน่น
อ่างแปลว่าแน่น
อย่าเข้าไปอั่งกันนะคะ
เดี๋ยวเขาไปอ่างกันค่ะ
รู้จักว่าอัน
ฮะ
แต่นะแน่นแรก
ก็คือแน่นไง
คือ
สองใบสุดท้ายแล้วนะคะสองใบสุดท้ายแล้วนะ
คน อ่างกันเมื่อกี้ไปออกันอยู่ตรงนั้นน่ะไปออกันอยู่ตรงนั้น
หมดแล้วนะ เป็นปากกาเซ็นเซรามิกเซ็นแก้ว
ใครจอง
ไม่เสีย
เอาเท่าไหร่แม่
อ๋อ
ขอลูกไม่ได้ขอตังค์
เอ๊ะ
ลูกเหนื่อยยัง
โอ้ยลูกลูกเหนื่อยยังคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวงานเกษียณ
ถ้าลูกยังไม่เหนื่อยแม่จะให้ลูกเซ็นอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวงานเกษียณแม่แม่เดี๋ยวงานเกษียณให้แกอีก
เหนือเหนือนนขอเหนือนนหน่อย
อะไรนะคะ
แม่ไม่เขียนกี่ปี
ใครได้ลายเซ็นแล้วขยับออกให้
อีกสามปีค่ะ
สามปีเออ
ให้ให้เพื่อนคนที่ยังไม่มา
อีกสามปีเลย
เกษียณเกษียณ
ด้วยนะคะท่านจะได้เข้าด้วยนะคะ
เกษียณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิตยสารมาเดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกเซ็นนิตยสาร
ของใคร ไม่ต้อยเหรอ
อีกสองปีหนูรับ
ต้อยต้อย
มาแล้วมาแล้วมา
ปริญญา
ต้อยต้อยสาม
แล้วมาแล้ว
ของใครไม่รู้
ปี
ไม่รู้นี่ของแม่ปะคะของใครคะ
อีกสองปีกว่าค่ะ สองปีงบประมาณจะนี่ของใคร
สิบห้าสิบห้าเจอกัน ของของเขียวของเขียวสอง
ของเขียวอ่าของเขียว
สองอันนี้อัน
ขอบคุณครับแม่
โลภมากอะจะเอาไปฝากแม่ที่ที่ที่บ้าน
ไม่ ของคุณ
ขอบคุณนะคะ ไปเลยไปเลยพอเลยพอเลย ไม่
โอ้นี่แม่มาจากไกลนะนี่มาจากอุบลนะนี่
เข็มมาได้
เขมราช
อันนี้เงินอยู่ในโทรศัพท์อ่ะเนาะเลยต้องใช้โทรศัพท์
ไกลไงเนี่ยเนี่ย เขากลับยังไงคะ
อันนี้กระเป๋าอะไรอ่ะแม่
นอนที่ไหนเธอนอนที่ไหน
กระเป๋าได้รับรางวัลปะ ฮะ
อ๋อเออใช่ใช่นอนต่อห้องนักร้อง
ใช่
กระเป๋าอะไรนะ
ข้างใน ข้างในมันมีที่ฉันแจกอ่ะ
อ๋อฮารางวัล
ต่อต่อห้องนักร้องห้องน้องโบและพรุ่งนี้เช้า ไปบขส
อืมใช่ใช่ใช่
อันนี้อันแรก
เนี่ย
ขอแม่เป็นคนสุดท้ายก็ได้
แม่บอกว่าถ้าใครไม่ไม่ต้องจองโรงแรมมานอนบ้านแม่ก็ได้บ้านแม่มันติด
อ่ะไป
แต่
วัดด้วย
ครับ
แต่คุณคุณครูแม่แจงพูดให้แล้ว
ใครบ้างอัน แรกอันนี้ของใคร
อ่าแจงก็จองให้แล้ว
โรงแรมให้แล้วว่าให้นอนต่อได้ของของของแม่ของแม่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
อันนี้ของใครเอ่ย อ๋อโอเค ป่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ลูกออกไปแล้วนะคะ ขอเชิญเข้าแถวค่ะ
เออ
ส่งน้องนะคะ
เพื่อนเพื่อน
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่เจอกันใหม่ครับ อ้าวใครอะ
เดิน
จำได้จำหน้าได้แทบทุกคนอะ
จำหน้าได้แค่
ค่ะ
จำได้ทุกคนแต่ไม่รู้จักชื่อ
รู้จักชื่อบางคน
โชคดีนะคะเดินทางปลอดภัย
คุณพ่อคนนี้คุณพ่อ
ปรบมือส่งน้องด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แม่มันจะทายจะทาย
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทีมงานจากกทมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
แม่สวัสดีครับ
ก็เด็กเป็น
เอารูปรูปมันติดฝาใช่ไหม เออกันผีกันผี สวัสดีครับสวัสดีครับ สามสิบห้า
จับมือหน่อยค่ะ จับมือหน่อยค่ะ จับมือหน่อยค่ะ
จับมือหน่อยค่ะ
จ้าเจ็ดครับ ครับ
บอกกับโบ
ครับสวัสดีครับ
ได้ละแอนนอนเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
แม่อะไรนี่ เดี๋ยวเดินเหยียบ
โอ้โห มาล่มๆดีกว่า เดินลมเลย
หน้ามืดเลยอ่ะ
ระวังตกนะลูก
อันถังขยะ ไม่เป็นไรชน
ไม่เป็นไร ชน
หลบแดด
อุ้ยเธอไร้กาจมาก พี่เอ๋ไร้กาจมาก เกี่ยวกาจกับฉัน
โดนแดดไม่ได้
ทำเป็นโดนแดด
โดนแดดไม่ได้โดนแดดไม่ได้
โดนแดดไม่ได้ศิลปินโดนแดดโดนโดนมาสองวันแล้วค่ะ
อังอัง
เรียกแม่หนูเหรอ
เปล่าเปล่ามืออัง เอามืออังแดด
เดี๋ยวรอชื่อแม่นะไม่ได้
ทุกมุกอะทุกมุกอะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกมุก
เอาแล้วตู้อยู่ไหนอ่ะ
ไปนอนนะลูกนะ
คันนี้หรือเปล่า
อันนี้
นอนก็นอนได้ไม่เต็มที่แต่ผมพัง
ง่วงไหมลูก ง่วงไหม
ใส่หมวกดิ
ใส่หมวกหนักกว่าเดิมอีก
ไปเจอกันตอนเย็นอะ
เจอกันตอนเย็นครับ
เวลานี้อันบอกไม่คุ้นเลย
ใครจะไม่ตามเธอ ดูไม่ออกเลยว่ารถอั้นอ่ะดูไม่ออกเลยอ่ะ
ถ่ายให้หน่อยเนี่ยไม่อยากได้รูปนี้มากเลยอัน อันไม่อยากได้รูปตรง
รูปไหนแม่
อยากได้รูปบนรถ
รถตู้เนี่ย
แล้วไปแปะข้างฝานะ
อ่า
แล้วโพสต์ลงเฟซด้วยจากดู
ได้
โอเค
ขอโทษนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับแม่สวัสดีครับสวัสดี
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวแม่ส่งเพลงลงเฟซดูด้วย
ครับ จ้าครับ
เอาเล็กไหม
บอก
เอาไม่ทันแล้ว
ลูกเหนื่อยแล้ว
โอ้โห
เอาไว้ประตูหน้า
จะถ่ายป้ายอ่ะ
มาสองคน
ใครจะไม่ตาม
อะไรนะที่อะไรเหรอ
เอาไว้ตัวนับเอาไว้ข้างหน้าก็ได้ครับ มันจะได้
ข้างหน้าเหรอไว้ข้างหน้า
เนี่ยแนววางไว้ประตูหน้าเดี๋ยวเปิดเลยครับ
เนี่ยเอานี้มาไว้ข้างหน้านะมา
ใช่ใช่เอาวางไว้เลย
วางข้างหน้าเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยประตูหน้าเลยครับ
เอาไปแล้วเหรอ ต้องครับแล้วเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
บ๊ายบายกินอาหารอร่อยนะคะ
ครับ
บายบายบายโชคดีนะคะ
ครับแม่สวัสดีครับ
บอกด้วยนะ
เก็บรูปอย่างเดียว
เจอกันครับเดี๋ยว
เออคิดถึงมากเลยอ่ะ
เจอกันจ้ะแม่
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เจอกันครับ
อ่าเดี๋ยวกาฬสินธุ์เซ็นให้แม่ยี่สิบใบนะลูกนะเออยังไม่เต็มห้องนะลูก
ยี่สิบใบเลยเหรอ ไม่เยอะเลยเนาะไม่เยอะเท่าไหร่
เต็มเลยลูกเต็มห้องเลย
เต็มห้องเลยนะได้เลยใครไปตรวจบ้านแม่หนูโดนจับก่อน
จ้า ได้มาเลยลูกสกลนคร
ได้ทุกคน
ออกรถได้เลยค่ะ
จ้าแม่เจอกันนะแม่นะ
นะ
สวัสดีครับ
บาย
ครับ
ออกได้แต่ตอนแล้ว อย่าลืมปิดไรอันค่ะติดป้ายบอกด้วยนะคะรถเนี่ย
นัดนัดไหนรถเรานัด
วันที่ สิบเอ็ดมกรานะคะ